อาบาเทอร์
ไหนอะมึงไปไหนแล้วอะ
รถ อยู่อยู่แถวนี้จ้ะแต่แต่รถไฟฟ้าอย่างดีเลยไต่เขาได้ด้วยบาเทอร์อยู่ไหนจ๊ะ
จ้า
แต่รถดีจริงหนูบอกเลยอันเนี้ยของจริงบาเทอร์อยู่ไหนจ๊ะเนี่ย
อยู่ลานบิน
ลานลานลานบินไหนจ๊ะ
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
อ๋อได้ได้จ้ะได้
ตรง อืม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 
ใช่จับบาเทอร์ว้า
มาอีกแล้ว
ไงกูเห็นมึงนะ กูเห็นมึงนะ
อะไร
ออกแอร์
บาเทอร์หนูมาถึงแล้วนะจ๊ะ
ไหนอะ
นี่จ้ะอยู่อยู่ตรงลานบินนี่แต่ไม่ใช่รถหนูนะจ๊ะ
กูก็อยู่ลานบินนะ ไหนอะ
หนูหนูอยู่ข้างหน้าเลยจ้ะ
ไหน
ไอตรงบันไดอะจ้ะไอไอบันไดทางขึ้นลานบินอะ แต่ไม่ใช่รถหนูนะจ๊ะบาเทอร์ เหมือนเดิมจ้ะรถเขาเราเท่ โอ้ยนะบาเทอร์ Godfather ของจริงคันเนี้ย เอาละบาเทอร์คุยเสร็จแล้วเหรอจ๊ะนี่
อืม ไปไหนแล้ว เอ้ยมึงไปไหนมา
บาเทอร์และเซตเตอร์จ๊ะ
ถามกูเหรอ
เซตเตอร์เซตเตอร์อยู่ไหนจ๊ะนี่ หนู นี่จ้ะเขาเขายืนกันอยู่ตรงไอ้นี่จ้ะหน้าหน้าอะไรนี่ไอตัวเฮดอะจ้ะไอลานบินอะไรสักอย่างอะจ้ะ อะไรนะจ๊ะ ไหนไหนอาจารย์เซตเตอร์ไม่มานี่ไง บาเทอร์เดี๋ยว เดี๋ยวบาเทอร์ลองคุยกันไปก่อนก็ได้จ้ะเดี๋ยวหนูไปดูรถก่อนรถ
มึงจะไปไหนพี่ไก่มึงมานี่ มึงจะไปไหนมึงมานี่
ลองรถจ้ะ
ปิ้งไก่ไปทำอะไรมาทำไมโดนดุ
ก็เหมือนเดิมมาจากเซเตอร์
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอปิ้งไก่ไหนบอกว่ารู้ตัวแล้วไงที่คุยมานั้นเหมือนจะรู้ตัวแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ตัวเหรอปิ้งไก่
ปิ้งไก่งอนเหรอ ปิ้งไก่ไปทำอะไรมา
อ่ะ อ่ะ ปิ้งไก่ก่อนเลยเอาปิ้งไก่ก่อน
อ้าว
แท้จริงแล้วอัศเดิมนั้นแล้วปิ้งไก่ไม่จ้ะหนูไม่ได้งอนบาร์เทอร์กับเซเตอร์จ้ะถ้างั้นถ้าหนูไม่ได้งอนเดี๋ยวก่อนนะสมการนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนบอกว่าหนูงอนแต่ในเมื่อหนูไม่ได้งอนแสดงว่าตัดหนูออกไปก็ต้องเหลือคนใดคนหนึ่งสินะนั่นเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับหนูนะและหนูบริสุทธิ์ใจหนูก็รีบพูดไปทันควันเลยว่าหนูไม่ได้งอนแสดงว่าตัดหนูออกไปก็ต้องอ้าวไม่บาร์เทอร์ก็เซตเตอร์แล้วจริงๆแต่เดี๋ยวหนูต้องเอารถไปลองก่อนเหมือนจะดีแค่
ไม่ใช่เจแน่นอน พี่ไม่ได้งอน
เหมือนเหมือนต้นมันยังไงไม่รู้แต่ที่แน่ๆที่แน่ๆที่แน่ๆตัดหนูออกไปจากสามเหลี่ยมปุ๊บก็จะเหลือแค่วงกลมหรือเธอและฉันแสดงว่าไม่ไม่ไม่ใช่หนูนะ
มีอะไรปิ้งไก่
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ผิดไปแล้วจ้ะบาเทอร์
<laughs>
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่เห็นบาเทอร์ไม่ว่างจ้ะเมื่อวานเห็นบาเทอร์บาเทอร์ปิ้งไก่เห็น
บาเทอร์ไหนบาเทอร์ไหนปิ้งไก่เป็นอะไร
ปิ้งไก่ปิ้งไก่
บาเทอร์ไหน <laughs>
ได้จ้ะบาเทอร์ปิ้งไก่เห็นบาเทอร์โซะกับหมออยู่เมื่อวานก็เลยไม่ได้ทักไปจ้ะบาเทอร์
แล้วไง
อะไรนะจ๊ะก็ไม่ปิ้งไก่กลัวจะรบกวนแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปิ้งไก่ไม่กลัวแล้วจ้ะ
ก็กลัวเหรอปิ้งไก่เพิ่งกลัวเหรอปิ้งไก่ครับเนยเพิ่งมากลัวเหรอครับ
ก็ไม่รู้จะทักไปในฐานะอะไรนี่จ๊ะมาเธอร์
เรามีฐานะกันด้วยเหรอปิ้งไก่
ก็ไม่มีแต่ว่าเธอก็ชอบถามปิ้งไก่ไม่ใช่เหรอจ๊ะแล้วในฐานะอะไรดีล่ะจ๊ะมาเธอร์ บาเทอร์ไปไหนจ๊ะบาเทอร์ไม่ตอบพี่ไก่เลยเหรอ บาเทอร์ บาเทอร์
บาโทบาโท
บาเทอร์บาเทอร์ บาเทอร์
ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้าบาเทอร์
มึงอยากฟังเพลงป่ะให้ปิ้งไก่
อย่า
หนูอะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดเพลงให้ฟังปิ้งไก่
โอเค
อ้าวแล้วแล้วบาเทอร์แล้วบาเทอร์ฟังฟังฟังกับหนู
ช่วยอุดหูด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ให้คุณฟังผมจะให้ปิ้งไก่ฟัง
ครับ ครับ ปิ้งไก่ ครับ
โอ้โทษที เนี่ยช่วยอุดหูด้วยนะครับเพราะผมจะฟังคนเดียว
ไม่ได้ยินเลยครับ
ดีมาก ยื่นห่างผมหน่อยครับ นั่นแหละ แค่นี้แหละปิ้งไก่ ฉันแค่นี้ก็สุขใจ ไม่ไปประชุมหรือไงปิ้งไก่
ปิ้งไก่อยากอยู่ตรงนี้จ้ะบาเทอร์
อยู่ทำไมหรอปิ้งไก่ไม่เข้าใจอุ๊ยขอบคุณนะครับคุณขวัญจากคูเปอร์ปีจากพี่คิดด้วยนะครับนะครับ
ก็ เรา อยากอยู่กับบาเทอร์จ้ะ
ว่างหรือไงปิ้งไก่
ว่างมาก ว่างมาก ว่างสุดๆ
ว่างก็ไปหาอะไรทำซะนะปิ้งไก่
เอ้า บาเทอร์
มารับดิกูจะกูเลยประชุมมารับดิ
ฮัลโหลจ้าบาเทอร์ ได้ได้จ้าได้จ้า
มึงนี่มันช้าจริงนะปิ้งไก่
ไปก็ได้ หมอมีคนไปประชุมยัง
ก็อยากจะไปอยู่แล้วนี่ ใช่ไหมล่ะครับปิ้งไก่ ก็อยากจะทำอย่างนั้นมาตลอดอยู่แล้วนี่ครับ จะทำอีกรอบจะเป็นอะไรไปล่ะก็เคยทำไปแล้วนี่
ไม่ใช่ ก็อยากอยู่ด้วยตลอดบาเทอร์จะไปประชุมนี่
อยากอยู่ด้วยเหรอครับปิ้งไก่
ครับผมบาเทอร์
มีครั้งแรกแล้วไงมันก็ต้องมีครั้งที่สองไง
ใครใครจะมีครั้งที่สอง ปิ้งไก่เคยทิ้งบาเทอร์เหรอจ๊ะ
โอ้ เวลาพูดคำนั้นออกมารู้สึกอะไรบ้างไหมน่ะฮะ ปิ้งไก่
ไม่รู้สึก เพราะว่าไม่เคยทิ้ง
สาบานไหม
ไม่เคยทิ้ง ตอนนั้นมัน นั่นแหละ
นั่นแหละอะไรนั่นแหละนั่นลงนั่นแหละอะไร
มั้ง
นั่นแหละอะไร
แต่ว่าบาเทอร์ไม่อยากอยู่กับปิ้งไก่แล้วสิ จะไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ไปดีกว่าปิ้งไก่ไปประชุมกันดีกว่าเว้ยเข้าประชุมดีกว่า
อืม
คงจะมีเรื่องรอเรามากมายที่ประชุมจริงปะปิ้งไก่
ปีโป้ไปแล้วเหรอ
เออ ใช่จ้า หนูหนูต้องไปแล้วจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะจ้า
งั้นเจจะไปด้วย
เดินก็ได้คนอย่างเราอ่ะ
โอ้โหแล้วเดินคู่
คงจะไม่มีคนมีน้ำใจหรอก
ใช่จ้าใช่จ้าอันนี้หนูเห็นด้วยอย่างแรงเลย
รถมาสิจ้าบาเทอร์ ก็ขึ้นรถมาสิเดินไปทำไมจ๊ะเมื่อยเปล่า
เดินหนาวเล่นๆดีกว่าเว้ยปิ้งไก่ คนอย่างเราอ่ะก็คงไม่มี
ๆก็ขึ้น ก็
ใช่จ้ะ
ปัญญาซื้อรถหรูๆแพงๆแบบนั้นหรอก
ขึ้น
สภาพของเราก็
ได้แต่มอง
ขึ้นมาบนรถอุ่นๆสิจ๊ะบาเทอร์
คงได้แค่ปั่นจักรยานขึ้นสามล้อ รถกระป๋อไปวันๆดีไม่ต้องโหนรถเมล์
ใช่จ้ะ
ก็บอกอยู่ให้ขึ้นมาจะบาเทอร์ได้ยินปิ้งไก่ไหมจ๊ะ
ของรถเมล์นี่น่าจะงานถนัด ซิสเตอร์จ๋าไปไปส่งปิ้งไก่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขึ้นรถ ก็ขึ้นไปคนเดียวเลยนี่ ใช่ไหมล่ะครับปิ้งไก่
ก็ไปได้
อ้าว
ไม่เห็นขึ้นรถมาสักท
ปิ้งปิ้งไก่กำลังขึ้นรถจ้ะ
ี
บาเทอร์ บาเทอร์จ๋า เราเดินไกลนะจ๊ะ
มีอะไร
หนึ่งหนูมีวิธีให้
ก็ไม่มีตังค์ซื้อรถให้ทำไง
อ่าใช่หนึ่งเราต้องไปกับเขาไปกับซิสเตอร์
ก็ไม่มีตังค์ซื้อรถให้ทำไง
เราเราต้องไปกับซิสเตอร์จ้ะ
ก็เป็นแค่พวกแรงงานจะไปมีตังค์ซื้อรถได้ยังไงรถหรูๆแบบนั้นอะไม่มีหรอก
บาเทอร์พูดถูกอยู่จ้ะ ก็จริง
ตังค์เติมเน็ตเก้าบาทยังไม่มีเลย มือถือก็ยังผ่อน
เห็นป่ะ ซิสเตอร์
งั้นก็ ไปฟังด้วยกันเลยไหมจ๊ะ
รู้แบบนี้แล้วยังชอบบาเทอร์อยู่ป่ะล่ะ
ชอบ ทำไม ไม่ได้ชอบไม่ได้ขึ้นมาสิรถน่ะ
แต่บาเทอร์เขายังไม่มีอะไรนะเงินเติมเน็ตก็ไม่มีนะ
ก็มีทำไมก็ชอบ ดูแลได้ ไม่ต้องการให้ใครมาดูแล
ปิ้งไก่พูดมาได้ไงอ่ะ
ก็ก็พอทำได้ไงจ๊ะ
ไม่โอเลยอ่ะ ไม่โอเคอย่างแรง
ขึ้นรถสิ จะไปไหม
บาเทอร์จ๋าคนที่พร้อมจะเลี้ยงเราขนาดนี้ อ้าว จ้าจ้าจ้าปิ้งไก่ไปจ้า
ปิ้งไก่ไปแล้วบาเทอร์ล่ะไปไหม
บาบาเทอร์ก็ไปจ้าเราเราแป๊บนึงนะจ๊ะ
ไปไหนจ๊ะ
ไปฟังไปฟังประชุมไหมจ๊ะ ไปไหมจ๊ะ
ดูเดี๋ยวพี่ไก่ทำไมต้องล้อเลียนกันด้วยครับพี่ไก่เดี๋ยวนี้ล้อเลียนกันเหรอครับ
เออ ไม่ ไม่ไม่ได้เราเรียนจากบาเทอร์ ซีซีซีเตอร์จ๋าไปส่งปิ้งไก่กับบาเทอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะนี่
เขา เขาจะให้ขึ้นหรือไงรถเขาออก
ได้ก็รออยู่
รถเขาออกจะหรูขนาดนั้นเขาจะให้ขึ้นหรือไงพี่ไก่คิดดี
แต่จริงอะลำพังรถเมล์ยังไม่อยากให้เราขึ้นเลย
ให้ให้ขึ้น
ๆดูสภาพเราตีดำปื้ดเลยพี่ไก่
โอ้ย
ไปด้วยกันไหม
นั่น ซิสเตอร์ชวนแต่แสดงว่าเขาไม่รังเกียจ แล้วแล้วเราก็ค่อยให้ซิสเตอร์ไปส่งตรงไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยวิ่งเข้าไปเองไง
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ่างั้นเดี๋ยวหนูขับเองก็ได้ ซิสเตอร์ซิสเตอร์ลงหน่อยจ้า หนูหนูเพิ่งได้ใบขับขี่มานั่งเลยนั่งเลย นั่งกันเลยนะจ๊ะ เอาขึ้นมาจ้าขึ้นมาจ้าเดี๋ยวก่อนอ่า
เร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ได้จ้า ซิสเตอร์จ๋าแล้วเดี๋ยวซิสเตอร์จะใช้รถต่อไหมจ๊ะนี่
อืม
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะ
ปิ้งไก่จะใช้เหรอ
ผมไม่ไม่จ้ะ
ถ้าจะใช้ก็ใช้ได้เดี๋ยวใช้คันอื่น
เอาอีกแล้วรู้เลยคันไหนอย่าเลยจ้ะซิสเตอร์มองตาก็รู้ใจอีกแล้วอาสามสองอีกแล้ว
อืม อะไรหนึ่ง ไม่ใช่เดี๋ยวจะใช้คันอื่นไง
ปิ้งไก่มึงจะไปไหนครับ
ปิ้งไก่ไปทีเอส
ประชุมไงจ๊ะ
ประชุมที่ไหนครับ
ปิ้งไก่จะขับไปไหนอ่ะ
อ๋อ
ส่งบวยไหมล่ะปิ้งไก่
นี่จ้า
แล้วมึงก็ไปซะ
ขอบคุณจ้า
ไปเขาสิมึงอะ
ไม่เอาไปแล้วจ้าซิสเตอร์นี่จ้าอ่ะเขาอาจจะไปทำอะไรอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าแต่หนูพูดจริงนะบาร์เทอร์รถอะดีจริงหนูว่าอาจจะเป็นรถไฟฟ้าด้วยแหละมันมันมันเลี้ยวยากๆไงไม่รู้อะแต่รถอะดี
บอกตามตรงไม่กล้าต่อไป ฉันเจ็บปวด กับสิ่งที่เธอทำลงไปไม่คิด
อาจถึงถึง ถึงบาร์เทอร์จะเปิดแล้วก็
เจ็บอยู่ ที่เธอมองว่าเธอไม่ผิด เธอรักไป
มาจ้ามาจ้าเออ
ยังไง อ่ะ อ่ะ ฉันมาบอกว่าฉัน เองขอเลือกเดินจากไป
ถ้าเกิดเขามีเอกอัครราชทูตจริงๆขึ้นมา
นะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเอกอัครราชทูตปิ้งไก่มาแล้ว